สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟว์ Channel กับเกม Pet Remake กันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่ะช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปตัวของ Pet Remake สักเท่าไหร่เลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยก็ได้มีโปเกมอนนะครับผมที่กำลังอยู่ในทีมของเราเนาะแล้วก็กำลังรอคอยอยู่เหมือนกันนะครับที่จะทำการอัพดาวของมันขึ้นมานะครับผมนั่นก็คือตัวของ Zygarde นั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ย Zygarde ตัวของผมเนี่ยอยู่ที่ แปด ดาวนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเขาก็มาในตู้ Red Door เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้เนี่ยเราจะมาอัพเจ้าตัวของ Zygarde ตรงนี้เนี่ยขึ้นเป็น สิบเอ็ด ดาวกันดีกว่านะครับผมอ่ะแต่ถ้าเพชรเหลือหน่อยเนี่ยยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าจะขึ้น สิบสอง ดาวดีหรือเปล่านะยังไงอย่างน้อยก็ขอแค่แบบว่าปลด passive ultimate skill ของเขาเพิ่มเติมหน่อยละกันนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะถ้าหากพร้อมรับชมแล้วนะครับว่า Zygarde ตัวของ สิบเอ็ด ดาวเนี่ยจะเก่งขึ้นแค่ไหนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Remake กันด้วยนะครับ เกมมือถือสมัยนี้เนี่ยเป็นเกมที่มักจะต้องใช้เวลาในการเล่นและเวลาในการบอทหรือว่าเวลาในการเปิดเกมทิ้งไว้นานๆค่อนข้างที่จะเยอะมากในปัจจุบันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเกม Roblox ต่างๆนะครับผมอ่ะหรือว่าเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม หรือเกม Bleach Brave Soul นะครับผมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกมอื่นๆที่ผมอาจจะยังไม่ได้เล่นด้วยซ้ำนะครับผมซึ่งมันต้องใช้งานในเรื่องของการบอทอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมขอเสนอโปรแกรม UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะครับผม UgPhone เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบ Cloud Phone นะครับผมมันเปรียบเสมือนเราเนี่ยมีมือถือเพิ่มขึ้นมาอีกเครื่องหนึ่งที่จะสามารถนำไปทำการเปิดบอทหรือ auto farm ในเกมต่างๆที่พูดถึงก่อนหน้านี้ได้ทั้งวันทั้งคืนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้งไปแล้วปิดคอมทิ้งไปแล้วปิดเน็ตทิ้งไปแล้วตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาและมันเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นเกมในสมัยนี้นะครับถ้าหากว่าไม่อยากจะให้มือถือเสียไวหรือว่าไม่อยากจะเปลืองเงินค่าไฟมากเกินไป UgPhone เนี่ยจะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับราคาในการใช้งานเนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าใครสนใจในการดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description นะครับผมหรือว่าใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับส่วนลดได้ ยี่สิบบาท หรือจะนำไปทดลองในการใช้งานก่อนได้เช่นกันนะครับ ตัวของ Zygarde นะครับก็ได้เข้าตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าหากว่าใครเนี่ยกำลังที่คิดว่าอยากจะเปิดนะครับอยากจะเล่นนะครับผมแล้วก็เล่นกับทีมไหนได้บ้างเนี่ยก็อย่าลืมมาเปิดตู้นี้กันด้วยละกันนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยผมยังกาดตัวนี้เนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดตัวนะครับผมอ่ะเจ็ดตัวเนาะก็มีเพชรเตรียมเอาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เพชรก็คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการเปิดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยละกันนะครับผมว่าตัวของ Zygarde เนี่ยตอนอัพจนครบสิบเอ็ดดาวเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันเลยละกันนะฮะ แต่เสียดายอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าปัจจุบันเนี่ยตัวของอาวุธประจำตัวของ Zygarde เนี่ยยังไม่มีเข้ามาขายเลยนะครับถ้าหากว่ามีเนี่ยก็จะดีมากๆเลยเนาะจะได้แบบว่าใส่ไอเทมของมันเป็นประจำตัวไปเลยจะได้ไม่ต้องหยิบของอันอื่นมาใส่นะครับอันนี้ก็แอบเสียดายนิดหน่อยนะครับผมไม่ได้มาให้เติมสักทีนะฮะ อ่ะกดไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับผมจนกว่าจะครบนะฮะ อ่ะมาแล้วนะฮะหนึ่งตัว ปึ๊บเลือกไปก่อนนะฮะ แต่คิดว่าไม่แน่ใจว่าต้องเปิดครบสิบเอ็ดตัวหรือเปล่านะครับแต่ผมน่าจะไม่กดชิปแดงนะฮะผมน่าจะกดแค่แบบกล่องของเขาอย่างเดียวนะครับ อ่ะกดไปเรื่อยๆเลยฮะ รอตัวที่สองเข้ามา อ่ะตัวที่สองมาแล้วนะครับผมมาไวมากเลยนะฮะ ไปกันต่อตัวที่สามนะครับได้ของมาเพียบเลยนะฮะถ้าใครที่แบบกำลังลังเลอยู่ว่าเออระหว่าง Blitz War กับ Red Door เนี่ยอยากจะเปิดอะไรยังไงคุ้มกว่ากันนะครับส่วนตัวเนี่ยผมก็มองว่าทั้ง Blitz War ทั้ง Red Door เนี่ยมันได้ของไม่เหมือนกันนะครับผมในส่วนของ Red Door ที่เป็นตู้การันตีพวกนี้เนี่ยมันจะมีพวกของที่แบบว่าเอาไปส่งของขวัญให้ตัวโปเกมอนได้หัวใจเพิ่มนะครับชิปแดงก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ได้กล่องเนี่ยที่เป็นเศษตรงนี้เพิ่มเติมด้วยเผื่อบางคนอาจจะเอาไปเออเป็นวัตถุดิบนะครับผมในการทำโปเกมอนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ได้หมดเลยเนาะส่วนในตัวของ Blitz War เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่ที่จะแบบว่าเอาไปอัพดงอัพดาวใช่ไหมเออตรงนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใครเปิดตรงนั้นก็จะได้ไปอีกแบบหนึ่งนะครับมันไม่เหมือนกันเนาะแต่ทั้งสองตู้นี้เนี่ยก็คือมันคุ้มค่าทั้งคู่นะครับผมที่จะเปิดอยู่ที่ว่าเราเนี่ยอยากจะได้อะไรมากกว่านะฮะ อันนี้ก็จะตัวที่สี่แล้วนะครับผม อ่ะโอเคนะฮะตัวที่สี่ครับ เดี๋ยวเหลืออีกสามตัวนะฮะ เปิดไปให้ครบเลยแล้วกันอีกสามตัวฮะ อ่ะตัวที่หนึ่งครับผม สองตัวสุดท้ายนะฮะได้เพชรมาเยอะนะเออไม่ใช่ได้เพชรเยอะนะได้ชิปมาเยอะนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ชิปมาหลายอันเลย อ่ะตัวที่สองนะฮะน่าจะมาแล้วอ่ะโอเคนะครับแล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะตัวสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูยอดเบ็ดเสร็จด้วยนะครับว่าเราใช้ไปเท่าไหร่นะครับสำหรับเปิดมาเจ็ดตัวเนาะเพื่อที่จะอัพตั้งแต่แปดดาวจนถึงสิบเอ็ดดาวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่การอัพสามดาว เอ้ยสี่ดาวใช่ไหมเออการอัพสี่ดาวจนถึงแปดดาวเนี่ยใช้งบประมาณใกล้เคียงกันนะครับสำหรับการอัพแปดดาวถึงสิบเอ็ดดาวนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครคิดจะทำโปเกมอนอะไรสักตัวนึงเนี่ยก็ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะครับแต่สิบเอ็ดดาวเนี่ยมันใช้ตัวละครเยอะกว่าหนึ่งตัวเนาะอ่ะเพราะว่าตัวของการทำโปเกมอนตั้งแต่สี่ดาวจนถึงแปดดาวเนี่ยจะใช้อยู่ที่หกตัวนะครับแต่ว่าตัวของการทำแปดดาวถึงสิบเอ็ดดาวเนี่ยจะใช้อยู่ที่เจ็ดตัวนะครับต่างกันอยู่แค่นี้นะฮะใช้เพชรไปทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น เพชรโดยประมาณนะครับในการเปิดขึ้นมานะครับอันนี้ก็เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะหาโปเกมอนตัวไหนมาทำเพิ่มเติมสักตัวหนึ่งก็ลองดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมเปิดตู้ตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะไหนๆก็แวะมาแล้วนะฮะก็เปิดให้หมดเลยเอาพวกของกินอัพดงอัพดาวอัพหัวใจอัพอะไรก็ว่าไปนะครับผมเดี๋ยวเปิดไปให้หมดเลย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปทำการอัพ Zygarde ให้ขึ้นเป็นสิบสองดาวกันเลยละกันนะครับผมส่วนในเรื่องของนิสัยเผื่อบางคนเนี่ยอ่ะยังรีบกินดาวนะครับไม่ได้ดูนะฮะว่านิสัยของมันเนี่ยใช้อะไรบ้าง Zygarde เนี่ยเป็นโปเกมอนสายป้องกันนะครับผมเป็นโปเกมอนสายแท้งป้องกันยืนถึกนะครับเพราะฉะนั้นนิสัยเนี่ยที่จะแนะนำให้ใช้เนี่ยจะมีอยู่สองตัวด้วยกันหลักๆนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Impulse นะครับอันนี้เลยนะครับเพิ่มพลังป้องกันกายภาพลด Special Attack นะครับกับอีกงานหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น Careful นะครับผมลบ Special Attack เหมือนกันแต่ว่าเพิ่มตัวของ Special Def แทนนะครับหรือถ้าหากว่าใครอยากจะเน้นเรื่องของการโจมตีก็อาจจะใส่เป็น Anabus ก็ได้แต่ว่าตัวของ Zygarde นั้นมันตีเป็น True Damage อยู่แล้วนะครับอันนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากขนาดนั้นเพราะว่าตัวมันเนี่ยจะได้ skill passive ในความเก่งเนี่ยมาจากตัวของ Shiny บังกิรัสซะส่วนใหญ่นะครับอ่ะตัวนี้เนาะแต่ว่าของผมเนี่ยก็คือยังไม่ตรงนะครับบาสฟูอยู่เลยนะครับเดี๋ยวก็ขอจัดการนะครับผม invert ในเรื่องของอ่านิสัยกันก่อนเลยละกันนะครับมีไหมโอ้โหไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลยนะครับผมไม่มีทั้ง Careful นะครับไม่ไม่มีทั้ง Impish เลยนะครับผมอ้าวเรียบร้อยแล้วนะฮะงั้นเดี๋ยวน่าจะต้องหาอันอื่นมาแทนนะฮะแต่คิดว่าไม่น่าจะมีอันไหนที่ดีเลยนะครับงั้นกินดาวไปเลยละกันเดี๋ยวเราค่อยเติมนิสัยมาแทนละกันนะฮะไปเลยนะครับผมเบิร์ก็ให้ แปดดาวเก้าดาวแล้วนะฮะอ่ะดาวที่สิบอ้าวลืมไปใส่สามตัวนะอ้าวขาดตัวหนึ่ง <laughs> อ้าวลืมไปเอาโอเคขอโทษนะฮะยังขาดตัวหนึ่งแต่ไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวผมไปกดกล่องมาเพิ่มอีกสามสิบเศษละกันนะฮะเออทั้งหมดมันใช้แปดตัวเนาะไม่ใช่ใช้เจ็ดตัวนะครับผมจำผิดนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยละกันนะครับเดี๋ยวเปิดจากกล่องน่าจะเป็นกล่องไหนละ กล่องที่แบบว่าเปิดได้เศษโปเกมอนเดี๋ยวผมดูก่อนนะกล่องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่แฮะอันนี้อันนี้หรืออันนี้อันร้อยหนึ่งใช่ไหมอ่ะสามสิบเศษนะฮะ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วห้าสิบนะครับผมก็กดไปเลยนะฮะสามสิบเศษยังดีนะที่มีกล่องได้มาเพิ่มด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็เลยแบบเออไม่ต้องแบบไปนั่งเปิดเพิ่มนะฮะคอมบินมาเลย คอมบิน combine ของอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะนิสัยก็ไม่ตรงนะครับก็ไม่เป็นไรงั้นกินไปเลยครับขึ้นเป็น สิบเอ็ด ดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะครับ Zygarde สิบเอ็ด ดาวแล้วนะฮะต่อมาเนี่ยนะฮะผมหลายคนก็อยากจะรู้ต่อนะครับว่า Zygarde ตัวนี้เนี่ยจะบิวยังไงมันถึงจะเก่งบ้างนะครับในเรื่องของอ่ะนิสัยตรงนี้เนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับผมถ้าหากว่าจะบิวเนาะทำทุกอย่างที่เน้นในเรื่องของเลือดป้องกันนะครับผมแล้วก็ speed นะครับแต่ถ้าหากว่าจะใส่ P Attack ไปด้วยก็ได้เช่นกันนะครับผม Special Attack ไม่ใช้นะครับโปเกมอนตัวนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการโจมตีกายภาพก็คือ P Attack ซะมากกว่านะครับอัพ skill ให้เต็มก่อนละกันนะครับเพิ่งอัพเพิ่มขึ้นมาใหม่เนาะจากการที่อัพตัวละครขึ้น สิบ ดาวนะครับได้ passive โจมตีแรงขึ้นนะครับผมอ่ะโอเคนะครับต่อมาตัวของ Effect Void ก็อัพเต็มนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ขึ้นเลเวลเก้าสิบเนาะยังไม่ได้อัพต่อตัวของ Potential นะครับผมก็อัพไปประมาณนึงเนาะเพราะว่าของส่วนใหญ่เนี่ยจะไปลงตัวอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อละกันนะครับเรื่องของไอเทมพกพานะครับที่เราจะใช้งานกันเนี่ยอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีอาวุธประจำตัวก็ใส่อาวุธประจำตัวให้มันดีกว่า แต่ถ้าหากว่าไม่มีเนี่ยมันก็จะมีของแนะนำอยู่อันนึงนะครับก็จะเป็นตัวของกำไลนะครับ Hug Power จะมีในเรื่องของการทำให้ตัวละครเนี่ยถึกขึ้นนะครับจากการเพิ่มเลือดแล้วก็ Damage Reduction แล้วก็ในทุกๆสองรอบเนี่ยก็มีการเพิ่ม P Def แล้วก็ Special Def ขึ้นด้วยนะครับก็จะทำให้ตัวละครเนี่ยถึกขึ้น แต่ถ้าหากว่าไม่มีเนี่ยก็จะมีของแนะนำอีก สอง อย่างที่เป็นของสีม่วงนะครับจะเป็นตัวของ Apple ก็ได้นะครับเอาไว้เด้งเลือดนะครับผมทำให้ตายง่ายขึ้นนะครับผมอ่ะอันนี้เนาะหรือว่าถ้าหากว่าเป็นอีกอันหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของโซดิลนะครับจะทำให้ตัวละครเนี่ยเพิ่มเลือดได้สูงขึ้น แล้วก็มี เอช พี Recovery ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับถัดมานะครับไอเทมอื่นๆนะครับผมเรื่องของ rune ก่อนละกันนะฮะ rune ของ Zygarde เนี่ยใส่อะไรบ้าง โดยหลักๆเนี่ยผมจะใช้ rune ของ Zygarde เนี่ยเป็น สอง ประเภทด้วยกันนะครับก็คือ King Kong นะครับผมทั้งหมด หก ช่องด้วยกัน โดย King Kong เนี่ยมันจะมีสถานะที่ทำให้เราเนี่ยได้รับ damage พี วี พี ลดลง แปดเปอร์เซ็นต์นะครับผมและถ้าหากว่าใส่ครบ หก ช่องเนี่ย damage ที่ได้รับเนี่ยก็จะเบาลงอีก หกเปอร์เซ็นต์กับอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นตัวของ rune shield นะครับ rune shield เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มเลือดเลย สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยถึกมากขึ้นนะครับส่วนออฟหลักเนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีออฟหลักที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมถ้าหากว่าจะหาใส่นะครับก็แนะนำว่าใส่พวกที่มันเน้นป้องกัน แล้วก็เน้นเพิ่มเลือดเป็นหลักนะครับผมส่วน Special Attack หรือว่า P Attack เนี่ยอ่ะอันนี้เนี่ยก็เอาไว้เป็นออฟเสริมละกันนะครับถ้าหากว่าไม่มีแล้วเนาะเหมือนของผมเนี่ยก็จะใส่เป็น เอช พี Block Rate นะครับผม เอช พี Special Def นะครับอะไรพวกนี้เป็นหลักเนาะบางอันก็อาจจะติด เอ ที เค มาบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยออฟหลักก็จะเน้นในเรื่องของการป้องกันก่อนเป็นหลักเนาะแต่ว่าตัวของ King Kong เนี่ยมันต้องใส่ครบนะครับหกชิ้นนะครับแต่ว่าตัวของชิลเนี่ยชิลไม่แน่ใจว่าเปิดมาได้เพิ่มบ้างหรือยังนะเพราะว่าผมแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยก็ใส่ หนึ่ง สอง สามนะครับมีป้องกันกายภาพเพิ่มเลือดนะครับเพิ่มเลือดป้องกันเวทนะครับน่าจะเป็นอันนี้เนาะที่ไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าอันนี้ก็มี P Def มี S Def นะครับถ้าหากว่ามันมีชิ้นอื่นที่แบบว่าเพิ่มป้องกันเพิ่มเลือดที่ดีกว่าเนี่ยก็มาใส่ทดแทนกันได้เนาะแต่นี่ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมขี้เกียจตีบวกใหม่เนาะอ่ะก็ประมาณนี้เลยเรื่องของ rune นะครับ ถัดมานะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนของชิปนะครับส่วนของชิปของ Zygarde เนี่ยหลักๆนั้นก็จะเน้นเป็นอ่ามีชิ้นหนึ่งนะครับเป็นหลักก็คือตัวนี้เลยนะครับ Soul Snack Soul Snack เนี่ยจะเป็นตัวของชิปที่เน้นในเรื่องของการเพิ่มเลือดเป็นหลักนะครับหากใส่ครบสองเซตนะครับผมก็จะเพิ่มเลือด แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าใส่ครบสี่เซตเนี่ยก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีในเรื่องของการโดนลด damage เนี่ยที่ลดลงนะครับผมมีต้านทาน damage ที่เพิ่มขึ้นถ้าหากว่ามีเลือดต่ำกว่านะครับผม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ทำให้ตัวของโปเกมอนเนี่ยถึกขึ้นส่วนอีกสองชิ้นเนี่ยจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าที่เราจะใส่หลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Soul Snack สี่ชิ้นนะครับแล้วก็อีกสองชิ้นเนี่ยก็หามาใส่เลยก็แนะนำว่าเป็นอันที่อาจจะเน้นเพิ่มเลือดเป็นหลักก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่มีนะครับไม่มีของที่อยู่ตรงด้านซ้ายบนกับด้านขวาที่มันเป็นเซตเลยก็ใส่เป็นตัวของ Psychic ไปก่อนนะครับก็เอาเพิ่มเลือดตรงนี้มา สามเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเซต rune นะฮะ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเดี๋ยวเราตัดมาที่ตัวของ skill กันคร่าวๆแล้วกันนะครับ skill คร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมอ่ะว่าตัวของ Zygarde เนี่ยจะทำอะไรกันได้บ้างนะฮะเดี๋ยวถอดออกให้หมดเลยนะครับผมตัวอื่นเนาะถอดออกไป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 นะครับไปทดสอบในเรื่องของ preview skill กันดีกว่าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมา พี วี พี ให้ดูสักทีมสองทีมแล้วกันเนาะอ่ะลงสนามมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอลงสนามมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวของตัวละครเนี่ยมันจะติด passive ของ Zygarde แล้วนะในตอนที่ยังไม่เป็นอ่าแปดดาวหรือสิบเอ็ดดาวเนี่ยมันยังจะไม่มี passive ตัวนี้นะครับผมซึ่งมันจะทำให้ตัวละครของโปเกมอนตัวอื่นๆเนี่ยมันโดน damage เพิ่มขึ้นโดนแรงขึ้นแล้วก็โดน debuff ต่างๆนะครับผมที่แตะอยู่บนหัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นลดเลือดลด regen ลด speed ลดโจมตีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ passive Zygarde นะครับส่วนตัว Zygarde เองเนี่ยก็จะมี buff ที่ค่อนข้างที่จะเพิ่มมากมายเหมือนกันนะครับตั้งแต่ในเรื่องของการต้านทาน damage เพิ่มเลือดนะครับผมการเพิ่ม limit สูงสุดของเลือดนะครับการโดนโจมตีติดบล็อกนะครับอะไรก็ว่าไปเนาะเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันก่อนเลยละกันนะครับ skill แรกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีสามฟอร์มนะครับแต่ผมจะไม่พูดถึงฟอร์มอื่นๆละกันเนาะผมจะพูดถึงแค่ฟอร์มที่อยู่ฟอร์มสุดท้ายละกันนะครับโดย skill นี้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับผมซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลของ skill นะครับผมก็จะมีในเรื่องของการ boost ให้กับเลือดของตัวเองเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็ทำให้ค่าต้านทาน damage ของตัวเองเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเป็นการวิ่งไปต่อยนะครับผม โบ๊ะเข้าไปนะครับอ่ะแรงอยู่เหมือนกันนะครับ เจ็ดแสนสามหมื่น เลยทีเดียวนะครับยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงนะฮะตัวนี้เนี่ย อ่ะโดน skill ไปนะฮะเดี๋ยวขอ skip ไปเลยละกันนะครับผม เพราะว่ามันโดน skill ที่แบบว่าห้ามใช้ skill นะฮะส่วน skill ที่สองเนี่ยเป็น skill ที่แรงมากเลยนะครับตัวของ Thousand Wave นะครับซึ่ง skill นี้เนี่ยมันจะยิงสร้างความเสียหายเป็น True Damage นะครับผมจากเลือดของ Zygarde นะครับยิ่ง Zygarde เลือดเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยบอกเลยว่ามันแรงมากนะครับมันแรงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวละครของเขาเลยนะครับซึ่งมันจะเป็นการยิงนะครับผมกระสุนพิษออกไปและมันจะมีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับผมโดนติด stun ด้วยนะครับนี่นะฮะที่เห็นแรงๆเนี่ยก็ skill นี้แหละนะครับผมโบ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 บึ้มนะครับผมนี่โคตรแรงเลยเห็นปะเก้าแสนกว่านะครับผม skill โคตรโหดนะฮะของ Zygarde นะฮะ บางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับผมเพราะว่าตัวละครตัวนี้ปั้นไม่เยอะแล้วรู้สึกว่ามันไม่เก่งนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเก่งตอนช่วงหลังนะฮะ อืมต่อยไปนะฮะมาละสี่แสนนะครับผม ต่อยแบบเน้นๆนะ ไว้ใช้ skill ไม่ได้นะครับมันบังคับใช้ skill ultimate นะครับผมเดี๋ยวก็ใช้ไปก่อนเลยละกันเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูในช่วงหลังละกันนะครับว่า skill ultimate เนี่ยมันจะยังไงเนาะเพราะว่า skill ของมันเป็น skill หมู่ด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอต่อยไปก่อนอีกหนึ่งหมัดนะฮะผมโบ๊ะก็ให้ฮะ เก็บเกรดก่อนนะช่วงนี้เก็บเกรดก่อน ต่อยไปอีกหมัดนะฮะ นี่เนี่ยอ่ะทีนี้เนี่ยหลอดเก็บเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมตัวของ Ultimate Skill นะฮะ Ultimate Skill ของ Zygarde เนี่ยบอกเลยว่า skill เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับโดย skill ของเขาเนี่ยก็มันจะโจมตีตามเลือดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีติดสัญลักษณ์ Z ด้วยนะครับสัญลักษณ์ Z ที่ตอนแรกที่เราเห็นเนี่ยตอนลงสนามที่มันแปะใช่ไหมซึ่ง skill นี้เนี่ยมันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยมันโดน damage เพิ่มขึ้นติด debuff อะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายเลยจริงๆแล้วเนี่ย Zygarde เนี่ยมันก็มีพวกของ skill ร่างอ่าร่าง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าร่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะแยกกันด้วยนะแต่ว่าร่าง สิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ค่อยพูดถึงละกันนะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าของเขาเนี่ยเลื่อนหมดหลอดปุ๊บมันก็จะกลับเป็นร่างที่แบบว่าต่ำกว่านั้นหนึ่งฟอร์มนะครับถ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลื่อนหมดก็จะกลับเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะมีการรอระยะเวลานะครับทำให้ Zygarde เนี่ยกลับมาขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกในการที่จะต้องรอใน turn ถัดไปนะครับแต่อันนั้นจะไม่พูดถึงละกันเนาะเดี๋ยวเรามาดู damage กันละกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้มันจะขึ้นมามากน้อยแค่ไหนนะครับผมโบกเขาให้หนึ่งทีนะฮะ มีการลด damage ของตัวเองที่ได้รับด้วยนะครับผมตอนยิงออกไปแล้วเนาะมันติด buff นะฮะนี่นะครับผมยิงแบบโดน damage ทั่วถึงแบบทั่วทั้งสนามเลยนะฮะ แปะสัญลักษณ์ Z นะครับผมแล้วก็ทุบไปอีกหนึ่งทีครับ damage บอกเลยว่าแรงมากนะฮะสี่ล้านกว่าๆนะครับผมเออใครบอกว่า Zygarde ตัวไม่แรงนะครับคุณแค่อาจจะยังปั้นไม่สุดแค่นั้นเองนะครับ นี่เห็นไหม รีวิว skill กันให้ดูกันแบบชัดๆนะครับผมอืม บงเขาให้นะฮะ ตัวเทพเหมือนกันนะฮะอย่าดูถูกนะฮะตัวละครตัวนี้ปั้นดีๆบอกเลยเก่งมาก โบเขาให้นะฮะห้าล้านกว่านะฮะ โอ้โหบอกเลยว่าแรงจัด อ่ะโอเคนะครับตรงนี้เนี่ยก็ฆ่าทิ้งไปเลยแล้วกันโบ นี่เนี่ยต่ออีกหมัดหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการเล่น พี วี พี กันบ้างดีกว่านะครับผมว่าตัวละครตัวมันเนี่ยจะทำอะไรได้ได้บ้างนะฮะไปเลยละกันนะฮะเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยผมจะหาทีมที่มีพลังใกล้เคียงกันละกันนะครับไม่ห่างกันมากเกินไปเนาะโดยหลักๆเนี่ยก็จะเอาเป็นสองทีมละกันนะครับก็คือโดโซกับตัวของชิมแมนนะครับสองทีมนี้เป็นหลักเลยนะครับโดยทีมที่ผมใช้เนี่ยหลักๆนะครับ Zygarde เนี่ยจะเล่นคู่กับโปเกมอนนะครับที่เป็นธาตุดินแล้วก็ธาตุหินอย่างน้อยสองตัวด้วยกันโดยมี key หลักก็คือตัวของ Shiny บังกิรัสหนึ่งตัวนะครับเพื่อเล่นเป็นสถานะ Sandstorm นะครับผมและมีอีกหนึ่งตัวเนี่ยที่เป็นตัวของเมกาเดนซี่นะครับเป็นตัว buff ให้กับตัวละครของธาตุดินธาตุหินเพิ่มเติมด้วยแต่ถ้าหากว่าทำได้นะครับคุณจะใส่กราดอนมาด้วยก็ได้นะครับผมถ้าหากว่าเป็นตัวของไพรมอนกราดอนอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าไม่มีนะครับผมก็อาจจะไม่ต้องใส่มาก็ได้นะครับช่วงนี้เนี่ยผมก็กำลังรอทำไพรมอนกราดอนอยู่นะครับรอบล่าสุดเนี่ยก็คือข้ามไปลืมนะครับผมไม่ได้ทำนะครับอ่ะตรงนี้เองเนี่ยก็กลับไปใส่ตัวของ Shiny เซอร์ไนท์ไปก่อนนะจริงๆใส่กราดอนเนี่ยมันเก่งกว่าเนาะก็ให้มันยืนตรงนั้นไปก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยแล้วกันนะครับเรามาดูกันว่าสองทีมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวของซีกาจะทำอะไรกันได้บ้างเนาะเดี๋ยวเราจะโฟกัสตัวของซีกาเป็นหลักๆเลยแล้วกันนะครับผมเจอทีมแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของทีมเดอะโซนะครับก็จะเล่นเป็นทีมพลังจิตเป็นหลักเลยนะครับผมแต่ก็มีการใส่ผสมอยู่หลายตัวเหมือนกันเนาะก็จะมีตัวของมีออริจินสิบสองดาวเนคอสมาสิบสองดาวมาชาโดสิบสองดาวกวางสิบสองดาวตัวละครทุกตัวสิบสองดาวหมดเลยนะครับเมกาเดนซี่แล้วก็มาโลนะครับผมอ่ะโอเคไปกันเลยละกันนะครับนี่ผมก็จะเอาตัวของซารุตยืนหน้านะครับผมเอาไปรับตีนนะฮะเพราะมีการอมตะอยู่แล้วก็การดอนยืนหลังนะฮะซีการ์ดยืนตรงนี้นะฮะผมเดียนซี่นะครับแล้วก็มาโลเนี่ยผมถอดออกแล้วนะไม่ได้ใช้ละใช้เป็นตัวของชายนี่เซอร์ไนท์แทนนะครับผมเพราะว่าตัวของชายนี่เซอร์ไนท์เนี่ยเขายัง ซี ซี ได้อยู่นะครับผมอ่ะไปลุยกันเลยเดี๋ยวดูกันแบบช้าๆกันหน่อยละกันนะครับผมเออจะได้แบบเห็นกันแบบ ง่ายๆหน่อยนะฮะ คุณหนึ่งก็พอแล้วนะฮะกวางของเขาเปิดมาก่อนนะครับผมหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ตัวของเดนซี่นะครับผม อ่ะเหมือนจะติด debuff นะครับใช้ skill buff ไม่ได้นะครับผมตีไป เก้าหมื่น ก่อนนะฮะมาชาโดขวดกลับมานะฮะโล่ยังไม่แตกนะครับโล่ยังถึกอยู่เดนซี่ฝั่งเขาก็ตีธรรมดามาหนึ่งครั้งนะเข้าไป แปดแสน กว่าๆเลยนะครับโล่ฝั่งเรารอบนี้ก็คือแตกแล้วนะครับมิวออริจินแปลงร่างเป็นเคสซีเรียนะครับมาโลได้ ulti ก่อนมาโลเนี่ย ulti เร็วอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวของมาโลเนี่ยถ้าหากว่าเกจเขาเกินครึ่งหลอดนะครับเขาก็จะใช้เลือดตัวเองเนี่ยทดแทนในส่วนของเกจที่ขาดหายไปนะครับก็จะกลับมาใช้ ulti ได้เนาะซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่ ulti ได้บ่อยมากๆเลยนะฮะ โอ้ ulti แรงมากเลยนะเข้าไปสี่ล้านกว่าๆทำให้ตัวของไชนี่บังกีรัสของเราเนี่ยติดตัวดำกันเลยทีเดียวนะ อ่ะชนมาก่อนหนึ่งครั้งนะครับผม เซอร์ไนท์นะฮะสกิดกลับไปที่หมาโล่นะครับผมเขามีลิงก์กวางนะฮะตัวของบังกิรัสเนี่ยได้ ulti เลยนะฮะ แต่ว่าซีกาเรายังไม่ถึงช่วงเวลานะครับผมโหมลงสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่า speed เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยหน่อยนะฮะ กอซิล่าเดินไปแห่หนึ่งทีครับผม อันนี้เนี่ยไม่ต้องดู damage นะฮะตัวมันขี้โกงอยู่แล้วฮะมันแรงมากครับผม โบกเขาให้เป่าไปทีหนึ่งห้าล้านกว่า ยังไม่จบครับผมแปดล้านเก้าล้านสิบล้านนะฮะอือหือเด้งกันรัวๆครับมีคนแตกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่มาชาโดเนี่ยก็คือ ulti ไปเลยนะครับผม น่าจะเป็น ulti ตอนที่ช่วงเลือดหมดแล้วนะครับก็เลยแบบว่าต้องลำก่อนหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นร่างวิญญาณแล้วก็สิงหัวใครสักคนหนึ่ง อันนี้มองไม่ออกเลยนะ skill นี้เนี่ยว่าตีโดนใครนะครับ น่าจะโดนกำแพงไปเนาะอ่ะถึงเวลาของซีการ์ดนะครับผมอ้าวโดน skip ครับผมติดใบจบแล้วซีการ์ดยังไม่ได้ทำอะไรเลยเย็ดเค <laughs> นอกจากเปิดเกมมานะแปะสัญลักษณ์ Z เอาไว้เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะโดนข้าม turn ไปเฉยเลยฮะ ตอนนี้ไม่ได้เล่นนะผมอ้าวแปลงร่างเป็นไอ้นี่แล้วฮะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะหมดหลอดนะเพราะว่าโดน skill ไปเยอะมากนะครับซีการ์ดเนี่ยยังมี bug อยู่นะ bug ที่แบบว่า skill เนี่ยของเขา ที่ปาอ่าแปลงร่างเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะมีแสดงผลไม่ค่อยแบบชัดเจนอยู่นะฮะก็ยังไม่แก้สักทีเนาะตรงนี้ นะแต่ก็ยังไม่ตายนะครับผมยังได้อยู่นะฮะแต่ว่ายังติดตัวของสถานะนะครับไม่ได้เล่นเลยแล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยมัน wind walk ด้วยครับผมเออมันเขาเล่นทีม wind walk นะครับพวกมีออริจินอะไรพวกเนี้ยมัน wind walk หมดเลยนะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้ตีนะครับโดนข้าม turn ไปเนาะเพราะว่าบางกีรัสเองมันแบบเฉิดฉายไปหน่อยนะครับมันยิงทีนึงมันไปยกตี้เลยฮะ มีออริจินโดน skill นะครับผมแปดล้านนะฮะเดียนซี่ปาดไปบุ๊เขาให้ บึ้ม แต่น่าจะไม่ลดนะฮะติด passive ของอุปกรณ์เนาะ บางกีรัสตีไปหนึ่งครั้งฮะ เตอร์ไนท์นะครับผมชามไปอีกหนึ่งครั้งนะครับผมตรงนี้เนี่ยติดสถานะเยอะแยะมากมายเลยนะฮะแต่อันนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้เห็น Zygarde เล่นงานแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> นั่นแหละฮะคนอื่นเขาเล่นไปหมดแล้วทีมเขาบอบบางเกินไปนิดนึงฮะไม่ทันได้เล่นเลย บึ๊บ ก็จะเหลือแค่สองตัวนี้แหละนะครับปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนกันนิดหน่อยนะฮะตายกว่าจะตายได้นานมากเลยสองตัวนี้ นี่เนี่ยติดเฟียติดมือนะครับผมมาชาโดก็ยังมุดอยู่นะฮะแล้วก็ตีไม่โดนนะครับผมโดนมุดนะฮะ Zygarde โดนมุดนะครับผม อืม ค่อยๆสะกิดไปการ์ดอนทุบทุบ ทุบไปอ่าโอเคครับผมยังหายตัวอยู่ฮะเหลือแค่กวางตัวเดียวแล้วที่ตีไม่เข้าครับผมตอนนี้ เคซิเลียเปิด ulti มานะฮะจากการแปลงร่างของมิวออริจินเนี่ย อันนี้ผมว่าน่าจะถึงตรงที่แบบ skip แล้วนะมันไม่มีภาพที่แบบว่าจะพลิกเกมแล้วฮะตอนนี้เพราะที่เราก็คือมันยังครบอยู่เลยอะ มีแค่ก็แบบยื้อฮิวไปยื้อฮิวมาแค่นั้นเองฮะ แต่แค่อย่างน้อยก็คือแบบอยากดู Zygarde แต่มันยังติดติดใบอยู่อะเพื่อน Zygarde เราไม่ได้เล่นเลยอะติดใบอยู่เลยอะ พ่อหนุ่ม โธ่จบแล้ว ไม่น่าเลย รีวิว Zygarde เหรอไม่ฮะ รีวิวตัวละครอื่นนะผมตอนนี้ อ้าวปล่อยให้มันตายไปเออทุบไปอ่ะทุบไปเมื่อไหร่จะตายมีออริจินยืนกับกวางฮะ save ไป save มาไม่ยอมตายสักทีฮะ อืม อืม อืมอ่ะตีไปอืม ยังไง อืม เออ ไม่ยอมตายสักที ตัวโคตรน่ารำคาญ เออเหลือมิวตัวเดียวอ่ะโอเคครับผมตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกว่าจะตายครับผม save นานเกินฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูกับทีมอื่นก็ได้นะฮะ ไปกันเลยละกัน ทีมถัดไปนะครับผมเหลือทีมหนึ่งแล้วนะครับก็เหลือเป็นของน้องชิมแมน ที เอช นะฮะทีมที่เขาใช้นะฮะเดี๋ยวขอดูตัวละครก่อนละกันนะครับก็ใช้เป็นหมาดาบหมาโล่นะครับผมอ่าสิบดาวกับแปดดาวไพมอนการ์ดอนสิบเอ็ดดาวในคอสมาสิบอ่าสิบสองดาวนะครับมิวทูนะครับผมมิวทูวายอีกสิบเอ็ดดาวแล้วก็เมกาเดนซี่สิบสองดาวนะครับเป็นทีม meta เก่านะครับที่หลายๆคนก็เล่นกันนะฮะรอบนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะได้ดูกันบ้างไหมแต่ทีมนี้ก็แอบบางอยู่นะเอาจริงก็คือแอบบางอยู่ไม่ค่อยมีตัว save สักเท่าไหร่แต่มันมีแค่ตัวแรงๆไงส่วนใหญ่คิดว่าถ้าหากว่าจะเหลือก็คือจะเหลือก็แค่แบบว่า มีวายอ่ะน่าจะยืนแบบถึกสุดในเกมแล้วนะครับเพราะว่าติดตัวอมตะอมตะอะไรของเขาด้วยนะ อ่ะในคอสมานะฮะยิงมาก่อนหนึ่งครั้งนะครับผมโดนหนามของซารุตไปนะฮะเดียนซี่ตีมาที่ซารุตนะฮะเด้งเลือดให้กับตัวเองด้วยครับว่าโล่แตกฮะ หมาดาบฮะสกิดไปที่ทีมตัวเองนะครับว่าติด fear นะครับบังกิรัตเตะไปหนึ่งทีนะครับผมหมาดาบตายและซีการ์ดยิงรอบนี้ฮะโบ๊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 ะไปนะครับผมพวกนี้ติดอมตะหมดแล้วนะครับก็เลยไม่ได้เห็น damage สักเท่าไหร่แต่ว่าเดคอสมาก็คือตายไปแล้วนะฮะ ทีมนี้มันค่อนข้างที่โกงครับผมตัวกระจุยหมดเลยฮะโดนตีเข้าไปเนี่ย เพราะว่ามัน combo ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ combo ให้กับตัวของบังกิรัตเนี่ยมันตีแรงขึ้นนะครับแล้วก็ติด debuff ของซีการ์ดด้วยอะไรด้วยเนาะมันทำให้ตัวอื่นเนี่ยเฉิดฉายค่อนข้างเยอะนะฮะ ไพมอนการ์ดอน skill มาหนึ่งทีไม่เข้านะครับผมมิวทูวายนะครับเริ่มเปิด field ของเขาขึ้นมาแล้วนะครับ field นี้เนี่ยเป็น field ที่ค่อนข้างน่ารำคาญมากเลยนะฮะ ยิงมาที่ตัวของการ์ดอนนะฮะ จะเห็นได้ว่าการ์ดอนเนี่ยขนาดแบบว่ายังไม่ได้แปลงร่างเป็นไพมอนการ์ดอนเลยนะถ้าอยู่ทีมนี้เนี่ยค่อนข้างถึกนะครับเพราะซารุตมัน save ได้ดีมากเลย สี่ล้านกว่าๆครับผมอ่ะยิงบอลเกงกีซ้ำมาอีกทีหนึ่ง โบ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 ห้าล้านกว่า หกล้านกว่ามีคนตายไหมฮะ มีคนตายไปหนึ่งคนนะไม่รู้ใครครับที่ยืนอยู่ข้างหลังนะครับเหมือนจะเป็นเดียนซี่นะฮะเดี๋ยวซารุต ulti มารอบนี้เนี่ยก็คือเด้งเลือดกลับมาแบบเบิ่มๆฮะ เพราะว่าตัวเขาไม่มี damage ก็จริงแต่ตัวเขาเน่ะฮิวแรงที่สุดในเกมครับผมณตอนนี้ ต่อยก็ไปหนึ่งที โบเขาให้ นี่คำรามฮิวแล้วก็เอาเถาวัลย์ตบหน้าไป นี่แน่นะครับผมการดอนตายนะฮิวมาเต็มหลอดนะไพมอนการดอนของเรานะครับผมถึงยังไม่เป็นไพมอนนะฮะแต่ขอมุดออกมาจากผืนพระสุธาก่อนนะครับผม เอาไปเลยครับเดสโซแลนแบบ พี่เก๋ครับผมตอนนี้ไม่มีเดสโซแลนของตัวเองนะจะเป็น Earthquake อยู่อะ เหลือมิวตัวเดียวนะครับเดี๋ยวต้องรอให้ร่างมันหมดนะฮะ สารุตก็ต้องค่อยๆแบบแชร์ลิงก์แชร์เลือดให้เพื่อนไปก่อนเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ค่อยๆฮิวเพื่อนไปก่อนนะครับจังหวะนี้ อ่ะตัวของไชนี่เซอร์ไนเนี่ยตอนนี้ก็คือทำอะไรไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตัวของมิววายเนี่ยมันเข้าสู่สถานะนี้แล้วก็คือแบบ มันไม่ติดอะไรแล้วอะนอกจากสถานะผิดปกติก็คือมันตีไม่เข้าด้วยอะ เออ แต่นี่บังกีรัตกลางกำแพงไว้ก่อนนะจะได้ไม่โดนไปถึงเพื่อนนะ กอซิล่าคุงนะตัวแบกของทีมเราของจริงนะตัวนี้ทำมาสิบเอ็ดดาวก็คือคุ้มค่าที่สุดภายในเกมแล้วครับ แห่เข้าไปหนึ่งยี โบะ ไม่เข้านะฮะจนกว่าจะครบสอง turn นะตรงนี้ก็คือยังไงก็ตีไม่เข้าครับ อ่า ซีการ์ด ulti รอบนี้ฮะติด ซี ซี ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับทำให้ตัวของมิวายเนี่ยตีเบาลงเยอะนะ ซี ซี รอบนี้เนี่ยยิงไปแต่ไม่แน่ใจว่ายังติด passive Z หรือเปล่านะถ้าหากว่าตัวของมิวายเนี่ยมันติดสถานะนี้แล้วนะแต่จริงๆมันก็มี passive ติดอยู่นะครับพวกดีบง debuff อะไรพวกเนี้ย อ๋อนี่ไงติดนะฮะโดนลบโจมตีโดนลบ speed นะฮะอืมสารุตก็ยิวเพื่อนขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะแชร์ลงแชร์ลิงก์กันไป แต่ skill ของมิวายนี่มันน่าเกลียดจริงๆฮะ ขนาดตัวมันไม่ได้ตีมันยังมี Psychic Wave นะครับที่ค่อยๆยิงมาเรื่อยๆนะฮะในทุกๆ wave นี่นะเตะเข้าไปนะตอนนี้ก็คือฉากสุดท้ายแล้วซารุสฮิวมาอีกหนึ่งครั้งนะ ตัวโคตรเก่งนะครับตอนนี้ซารุสอยู่ใน Beast War ด้วยนะครับถ้าใครแบบว่าอยากจะได้ซารุสมาเล่นนะครับผมก็อย่าลืมไปเปิดกันด้วยละกันนะฮะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าแค่แปดดาวก็คือเก่งจัดแล้วนะครับถ้าหากใครทำขึ้นเป็นสิบเอ็ดดาวได้อีกเนี่ยบอกเลยว่า save ทีมได้ดีมากๆแล้ว ulti เนี่ยก็จะแรงขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับเหมือนว่า ulti เนี่ยจะโดนปรับให้มาขึ้นแบบมี damage เยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยตีแค่แบบหลักหมื่นเองนะครับไม่ถึงหลักแสนด้วยซ้ำนะฮะ นี่ไงเรียบร้อยนะนะ โอเคนะครับผม เราอาจจะไม่ได้เห็น Zygarde เยอะมากนะครับเพราะว่ามีตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างแบกเยอะนะครับแต่บอกเลยว่าตัวมันเนี่ยแค่มีอยู่ในทีมก็คือมีประโยชน์แล้วนะครับเพราะว่าจาก passive ดีบง debuff skill Z การโจมตีแบบ True Damage Damage ไม่ต้องเยอะมากขอแค่เน้นเลือดเยอะๆก็ตีแรงแล้วนะครับสำหรับโปเกมอนตัวนี้เนาะก็ไปลองเล่นกันได้นะครับจับมาเล่นกันได้เลยนะครับผมเล่นในทีม Sandstorm เนี่ยจะเก่งมากในอนาคตเองเนี่ยก็ยังได้ใช้งานในทีมของมังกรอีกด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวของไวเคียวเลมถ้าหากว่ามันมีโปเกมอนที่เป็นทีมมังกรเนี่ยมาครบทีมเมื่อไหร่นะครับผมก็ยังจับโปเกมอนตัวนี้เล่นได้นะครับถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Pet Remake กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน